Good morning, everyone. Welcome to English class by Teacher Pen. สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับ Teacher Pen ในรายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐาน สัปดาห์นี้เรายังคงใช้หนังสือ Smile ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 กันนะคะ ในวันนี้คุณครูเพนจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับการบอกเวลาค่ะ ในภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า telling the time แต่ก่อนอื่นครูเพนจะพาเด็กๆ รู้จักคำศัพท์ใน Word Box ให้เด็กๆ ฟัง ชี้ตาม และอ่านตามกันด้วยนะคะ Please listen, point and repeat.
Students' Book, Unit 1, Lesson 2. Exercise 1. Listen, point and repeat.
Get up. Have breakfast. Go to school. Go home. Have dinner. Go to bed.
เด็กๆ อ่านตามคุณครูเพชรอีกหนึ่งรอบนะคะ คำที่หนึ่ง get up get up แปลว่า ตื่นนอน Have breakfast have breakfast แปลว่า ทานอาหารเช้า Go to school go to school แปลว่า ไปโรงเรียน Go home go home แปลว่า กลับบ้าน Have dinner have dinner แปลว่า ทานอาหารเย็น Go to bed go to bed แปลว่า เข้านอน วันนี้เด็กๆ ได้คำศัพท์ไป 6 คำนะคะ เกี่ยวกับชีวิตประจำวัน ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับการบอกเวลาอย่างแน่นอนค่ะ ต่อไปให้เด็กๆ listen, point and say ตามประโยคดังต่อไปนี้นะคะ
Students' Book, Unit 1, Lesson 2. Exercise 2. Listen, point and say.
Number 1.
I get up at 6 o'clock.
Number 2.
I have breakfast at 7 o'clock.
Number 3.
I go to school at 8 o'clock.
Number 4.
I go home at 4 o'clock.
Number 5.
I have dinner at 6 o'clock.
Number 6.
I go to bed at 9 o'clock.
จบไปทั้ง 6 ภาพนะคะ เด็กๆจะเห็นว่าภาพทั้ง 6 ภาพนี้เป็นการบอกชีวิตประจำวันในแต่ละวัน ตั้งแต่เช้าตื่นนอนไปจนถึงเข้านอนเลยค่ะ ทีนี้เรามาดูกันทีละภาพนะคะ เด็กๆจะสังเกตเห็นคำศัพท์ที่เราเพิ่งพูดไปเมื่อสักครู่นี้ทั้ง 6 คำอยู่ในภาพทั้ง 6 ภาพนี้หมดเลยนะคะ ยกตัวอย่างข้อที่ 1 เด็กคนนี้กำลังตื่นนอนค่ะ เขาก็เลยเขียนเป็นประโยคด้วยว่า I get up at 6 o'clock. I get up at 6 o'clock. จะเห็นได้ว่าฉันตื่นนอนตอน 6 โมงเช้า รู้ได้อย่างไรว่า 6 โมงเช้าคะเด็กๆ นี่ไงคะ มีนาฬิกาบอกเวลาอยู่ เข็มสั้นชี้ที่เลข 6 เข็มยาวชี้ที่เลข 12 แสดงว่าเขาตื่นนอนตอน 6 โมงเช้าแน่ๆ และนี่ค่ะ พระอาทิตย์กำลังขึ้นเลย ไปดูภาพที่ 2 กันค่ะ เขาพูดว่า I have breakfast at 7 o'clock. I have breakfast at 7 o'clock. ฉันทานอาหารเช้าตอน 7 โมงเช้า เข็มสั้นชี้ที่เลข 7 เข็มยาวชี้ที่เลข 12 ค่ะ ภาพที่ 3 I go to school at 8 o'clock. I go to school at 8 o'clock. I go to school ฉันไปโรงเรียนตอน 8 โมงเช้า เข็มสั้นชี้ที่เลข 8 เข็มยาวชี้ที่เลข 12 ค่ะ ภาพที่ 4 I go home at 4 o'clock. I go home at 4 o'clock. ฉันกลับบ้านตอน 4 โมง 4 โมงเย็นแล้วนะคะเด็กๆ เข็มสั้นชี้ที่เลข 4 เข็มยาวชี้ที่เลข 12 ค่ะ ไปกันต่อที่ภาพที่ 5 I have dinner at 6 o'clock. I have dinner at 6 o'clock. จะเห็นได้ว่าภาพนี้ไม่มีนาฬิกานะคะ แต่ก็พอจะเดาได้แล้วค่ะ ว่าเป็นช่วงเย็นค่ำแล้ว ก็ต้องเป็นการรับประทานอาหารค่ำหรือว่า I have dinner นั่นเองนะคะ ภาพที่ 6 เห็นไหมคะ เขานอนแล้วมีพระจันทร์กับดวงดาวด้วย แสดงว่าต้องเป็นกลางคืนแน่ๆ I go to bed at 9 o'clock. I go to bed at 9 o'clock. ฉันเข้านอนตอน 3 ทุ่ม ตอน 3 ทุ่ม เข็มสั้นชี้ที่เลข 9 เข็มยาวชี้ที่เลข 12 นะคะ สำหรับสไลด์นี้เด็กๆ สามารถฝึกฝนกับผู้ปกครองและเพื่อนๆ เกี่ยวกับการบอกชีวิตประจำวัน พร้อมทั้งเวลาไม่ว่าจะเป็น get up การตื่นนอน have breakfast การทานอาหารเช้า go to school ไปโรงเรียน หรือว่า go home กลับบ้าน ยกตัวอย่างประโยคกันนะคะ I get up at 6 o'clock. I get up at 6 o'clock. หรือ I get up at 7 o'clock. I get up at 7 o'clock เด็กๆสามารถเปลี่ยนประโยคจากคำว่า get up เป็น have breakfast ก็ได้ เป็น go to school ก็ได้ หรือจะเป็น go home ก็ได้ แล้วก็เปลี่ยนเวลาให้สอดคล้องกับชีวิตประจำวันของเรานั่นเองค่ะ เด็กๆจะเห็นได้ว่าจากสไลด์นี้เขามีประโยคมาให้ และให้เราจับคู่ภาพกันนะคะ เด็กๆช่วยคุณครูเพ้นดูหน่อยสิคะ ว่าประโยคที่เรากำลังจะอ่านพร้อมๆกันต่อไปนี้ ตรงกับภาพใด Number one ข้อที่ 1 I get up at 6 o'clock เด็กๆอ่านตามดังๆให้ผู้ปกครองชื่นใจกันหน่อยนะคะ I get up at 6 o'clock เด็กๆคิดว่าเป็นภาพไหนคะ ภาพ A B C D E หรือ F คะ เก่งมากๆค่ะ ภาพตื่นนอน 6 o'clock เข็มสั้นชี้ที่เลข 6 เข็มยาวชี้ที่เลข 12 และเขากำลังตื่นนอนด้วย เป็นภาพที่ C นั่นเองค่ะ มาดูข้อที่ 2 I have breakfast at 7 o'clock. I have breakfast at 7 o'clock. ฉันกำลังทานอาหารเช้าตอน 7 โมงเช้า นาฬิกาอันไหนนะที่บอกว่ากำลังทานอาหารเช้า และชี้ไปที่ 7 โมงเช้า ภาพ A นั่นเอง เก่งมากค่ะ เข็มสั้นชี้ที่เลข 7 เข็มยาวชี้ที่เลข 12 ค่ะ Number 3 I go to school at 8 o'clock. I go to school at 8 o'clock. ฉันไปโรงเรียนตอน 8 โมงเช้า เด็กๆคิดว่าเป็นภาพไหนคะ เก่งมากค่ะ ภาพ B เข็มสั้นชี้ที่เลข 8 เข็มยาวชี้ที่เลข 12 8 o'clock ค่ะ Number 4 I go home at 4 o'clock. I go home at 4 o'clock. ฉันกำลังกลับบ้านตอน 4 โมง ฉันกลับบ้านตอน 4 โมงเย็น เป็นภาพไหนดีคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ ภาพ F นั่นเอง เข็มสั้นชี้ที่เลข 4 เข็มยาวชี้ที่เลข 12 ค่ะ Number 5 I have dinner at 5 o'clock. I have dinner at 5 o'clock. ฉันรับประทานอาหารเย็น หรือว่าอาหารค่ำตอน 5 โมงเย็น เป็นภาพไหนคะ เก่งมากค่ะ ภาพ E ภาพนี้นะคะกำลังรับประทานอาหารอยู่เลย เข็มสั้นชี้ที่เลข 5 เข็มยาวชี้ที่เลข 12 และข้อสุดท้าย I go to bed at 10 o'clock. I go to bed at 10 o'clock. แอบนอนดึกเหมือนกันนะเนี่ย ฉันเข้านอนตอน4ทุ่ม ฉันเข้านอนตอน4ทุ่ม ก็เป็นภาพสุดท้ายคือภาพ D ค่ะ 4ทุ่ม เข็มสั้นชี้ที่เลข 10 เข็มยาวชี้ที่เลข 12 ค่ะ เด็กๆเก่งมาก ตบมือให้ตัวเองดังๆหน่อยค่ะ ต่อไปเราจะได้เรียนรู้เรื่องของการบอกเวลา เด็กๆ ฟังประโยคการบอกเวลาจากเจ้าของภาษากันนะคะ อ่านดังๆ อ่านตามเจ้าของภาษาค่ะ
Students' Book, Unit 1, Lesson 2. Exercise 6. Listen, point and say.
It's 2 o'clock. It's 5 o'clock. It's 9 o'clock. It's 12 o'clock. It's 3 o'clock. It's 4 o'clock. It's 10 o'clock. It's 11 o'clock.
เก่งมากค่ะเด็กๆ It's 2 o'clock. บ่าย2โมงหรือตีสอง It's 5 o'clock. 5โมงหรือตีห้า It's 9 o'clock. 9โมงเช้าหรือ3ทุ่ม It's 12 o'clock. ในเวลาเที่ยงวันหรือเที่ยงคืน It's 3 o'clock. ตีสามหรือบ่ายสามโมงเย็น It's 4 o'clock. บ่ายสี่โมงเย็นหรือตีสี่นั่นเองค่ะ It's 10 o'clock. 4ทุ่มหรือ10โมงเช้านั่นเอง It's 11 o'clock. 11โมงเช้าหรือ5ทุ่มนั่นเองค่ะ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้เวลาในตอนเช้าหรือตอนกลางวันนะคะ ซึ่งเราจะเรียนในรายละเอียดต่อไปกันนะคะ ทีนี้เราจะได้เรียนรู้ประโยคการถามเวลากันนะคะ เมื่อเราต้องการอยากทราบเวลา หรือต้องการถามเวลากับใครสักคน ให้เราใช้ประโยคภาษาอังกฤษที่ว่า What is the time, please? What is the time, please?
ได้โปรดบอกหน่อยเถอะว่าตอนนี้เป็นเวลาอะไรแล้วนะคะก็ What is the time please? เวลาอะไรแล้วนะ เวลาตอบก็ให้ตอบว่า It's 1 o'clock ยกตัวอย่างเช่นนาฬิกาสีอันนี้นะคะ สีเรือนนี้นะคะ What's the time please? It's 1 o'clock. What's the time please? It's 6 o'clock. What's the time please? It's 8 o'clock. What the time please? It's 10 o'clock. เก่งมากค่ะเด็กๆ ต่อไปนี้เป็นอีก4ภาพชีวิตประจำวันที่เด็กๆ ช่วยคุณครูเพนบอกหน่อยค่ะว่าแต่ละภาพเราควรพูดเป็นประโยคได้ว่าอย่างไรบ้าง มาดูประโยคแรก I have breakfast at 7 o'clock. เขามีคำว่า breakfast มาให้นะคะเด็กๆ แล้วก็มีเวลามาให้ด้วย เข็มสั้นชี้ที่เลข 7 เข็มยาวชี้ที่เลข 12 ก็จะพูดได้ว่า I have breakfast at 7 o'clock. ภาพที่ 2 dinner. I have dinner at 6 o'clock. เด็กๆพูดตามได้เลยนะคะ School. I go to school at 8 o'clock. I go to school at 8 o'clock. และภาพสุดท้าย bed. Go to bed. I go to bed at 9 o'clock. I go to bed at 9 o'clock. เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนี้ก็จะพูดให้กับผู้ปกครองให้ผู้ปกครองได้ฟังกันแล้วนะคะ วันนี้คุณครูเพนล่ำลาไปด้วยการฝากบทเพลงสนุกๆเกี่ยวกับ telling the time การบอกเวลาให้เด็กๆร้องตามกันให้สนุกลุกขึ้นมาเต้นก่อนจากกันวันนี้ด้วยนะคะ
Students' Book, Unit 1. Smile Time. Exercise 1. Sing along. What's the time, please?
6, 6, 6, 6, 6. It's 6 o'clock. Get up. What's the time, please? It's 6 o'clock. What's the time, please? It's 6 o'clock.
Eight, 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 eight. It's 8 o'clock, go to school. What's the time, please? It's 8 o'clock. What's the time, please? It's 8 o'clock.
เย้ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ จบไปสำหรับเพลง Telling the Time นะคะ เราจะพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับเรื่องอะไร เด็กๆคอยติดตามในไลน์กลุ่มห้องเรียน ไลน์กลุ่มห้องรวมใหญ่ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูเพนต้องลาไปก่อนแล้ว ภาษาอังกฤษจะเก่งได้ต้องหมั่นฝึกฝนนะคะเด็กๆ Bye bye, see you next time.